วันนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะคะที่จอยพามาที่โต๊ะอาหารเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่าวันวันหนึ่งจอยทานอาหารเสริมอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเราได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับท่านไหนนะคะที่ติดตามจอยในช่องทาง Facebook คงจะเห็นว่าจอยค่อนข้างชอบเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะถามว่าเราทานอาหารเสริมเนี่ยอาหารจริงเราก็ดูแลนะจัดสัดส่วนของโภชนาการการรับประทานนะคะ กินอะไรได้หมดนะทุกอย่างในชีวิตเนี้ยไม่ได้แพ้อาหารอะไรนะคะอาหารที่เป็นพวกของมันของทอดเบเกอรี่อะไรต่างๆเนี่ยจอยยังกินปกติเพียงแต่ว่าเราก็ต้องจัดสัดส่วนของสิ่งที่เราทานเข้าไปในแต่ละวันซึ่งตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นการเสริมสารอาหารที่เราอาจจะบกพร่องไปแต่ละวันสำหรับยกตัวอย่างอย่างจอยอย่างเงี้ยตอนนี้อายุคือ40ขึ้นแล้วฉะนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นวัยทองนะคะฮอร์โมนตกกล้ามเนื้อลดลงนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือว่าการเสริมอาหารที่เราอาจจะขาดหรือว่ามีความเสี่ยงแล้ววันนี้เนี่ยถือว่าเอามาแชร์แล้วกันนะคะว่าสำหรับจอยเนี่ยวันวันหนึ่งทานอาหารเสริมอะไรกันบ้างจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทานทุกอย่างเอาแค่ว่าเราอะเหมือนพยายามสับเปลี่ยนหมุนเวียนอาหารเสริมที่เราทานอาหารปกติที่เราทานข้อดีอย่างหนึ่งนะของแบรนด์ Atomy นะคะถ้าสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Atomy เองเนี่ยเขาจะคือมีน้อยมากนะคะที่เป็นแบบแคปซูลเคลือบเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะบอกเลยว่าสิ่งที่มันทำให้เกิดพวกการตกค้างในร่างกายมักจะเกิดการปนเปื้อนที่ตัวของแคปซูลหรือตัวหุ้มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะหลีกเลี่ยงลักษณะของการใช้แคปซูลคือใช้น้อยมากนะคะแล้วก็ตัวที่เป็นพวกรูปแบบของการรับประทานก็จะเป็นผงเป็นเจลลี่นะคะอันนี้คือยกตัวอย่างเนาะเป็นของเหลวเนี่ยลักษณะนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นการอัดเม็ดแบบที่ไม่มีอะไรเคลือบอยู่ซึ่งสำหรับนะคะอันเนี้ยจอยถือว่าเป็นข้อดีของแบรนด์ Atomy เลยนะที่เขาแบบใส่ใจมีพี่ท่านหนึ่งที่เขาก็อยู่ในวงการอาหารเสริมนะคะเขายังชมเลยเขาบอกเลยนะว่าการที่แบบผลิตภัณฑ์อ่ะมันซีลแล้วก็แยกซองแบบเนี้ยคือทำให้เกิดการปนเปื้อนน้อยมากเพราะว่าเวลาถ้าเราหยิบจากกระปุกส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่อาจจะไม่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความชื้นหรือว่าการไวต่อแสงอะไรเยอะแต่ว่าอย่างสมมติยกตัวอย่างวิตามินซีอย่างเงี้ยค่ะเขาสูญเสียได้ง่ายเวลาที่โดนพวกแสงพวกความชื้นหรือสัมผัสกับอากาศการที่อยู่ในซองแบบลักษณะแบบอย่างเงี้ยก็จะทำให้เวลาที่เรารับประทานมันแค่1ซองแล้วก็พอดีเป๊ะสำหรับปริมาณที่เราทานนะคะก็1ครั้งทาน1ซองแล้วก็หมดไปซึ่งดีมากๆเลยนะคะจอยก็ชอบคอนเซ็ปต์นี้เหมือนกันเพราะว่ามันพกพาง่าย สำหรับอาหารเสริมที่จอยทานในทุกๆวันนะคะจริงๆเราต้องบอกว่าพอตอนเช้าเนี่ยคือเป็นช่วงที่ท้องว่างฉะนั้นเนี่ยพอท้องว่างเราก็ต้องรับประทานอะไรเอ่ยรับประทานโปรไบโอติกส์นะคะจริงๆจอยเห็นความสำคัญของการปรับสมดุลของ ปริมาณจุลินทรีย์ในลำไส้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมพวกสารอาหารอะไรต่างๆมันมีผลหลายๆด้านนะที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นแต่ว่าถ้าเป็นใครที่สายวิทยาศาสตร์นิดนึงสายดูแลสุขภาพโภชนาการเนี่ยจะรู้เลยว่าโปรไบโอติกเกี่ยวกับทั้งเรื่องของภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์การนอนหลับอะไรหลายอย่างนะคะฉะนั้นอันนี้จริงๆถ้าเลือกได้นะไม่อยากให้ขาดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพื้นฐานถามว่าถ้าใครไม่ได้ทานโปรไบโอติกในลักษณะที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยอาจจะทานพวกอย่างอื่นอยู่แล้วนะอย่างเช่นพวกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวทานพวกอาหารที่เป็นหมักดองนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นกิมจินัตโตะซึ่งอันนี้เนี่ยคือถามว่าในชีวิตประจำวันจอยทานไหมก็ทานนะแต่ว่าเราก็เลือกที่มันหลากหลายใช่ไหมคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารพวกนี้คือพอเราขึ้นชื่อว่าเป็นพวกหมักดองหรือว่าเป็นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียมที่มันอยู่ในอาหารด้วยรับประทานที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบนี้มันก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าไม่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของแคลอรี่นะคะระดับน้ำตาลหรือว่าโซเดียมอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันนี้มันก็จะให้ประสิทธิภาพที่จอยกล้าบอกเลยว่ามันดีกว่าพวกอาหารจริงๆนะคะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็อาจจะเลือกเป็นการรับประทานโปรไบโอติกส์ที่มีการคัดเลือกสายพันธุ์มาให้อย่างดีแล้วซึ่งทานตอนท้องว่างถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีถึงแม้ว่าในแบรนด์ Atomy จะมีการเคลือบ4ชั้นนะคะเพื่อให้มันสามารถผ่านกรดที่ไม่ว่าจะอยู่ในทางเดินอาหารหลอดอาหารอยู่ในน้ำลายหรือการอะไรต่างๆที่จนไปถึงลำไส้เนี่ยเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วแต่ว่าพวกเพื่อช่วยทำให้มันง่ายขึ้นนะคะควรรับประทานตอนที่ท้องว่างเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเอง สำหรับตัวที่2นะคะจริงๆอันนี้ทานก่อนอาหารหรือหลังอาหารเนี่ยจอยคิดว่าไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นแต่ควรจะรับประทานในทุกๆวันนะก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮโมฮิมอันนี้เป็นกล่องย่อยของเขาแล้วนะคะจริงๆกล่องใหญ่จะมีแบบนี้อยู่10กล่องข้างในก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ซองคือถ้าเป็นการดูแลสุขภาพพื้นฐานแบบทั่วไปเราอาจจะรับประทานแค่วันละ1ซองหรือ2ซองก็แล้วแต่นะคะตามความเหมาะสมของเราสำหรับจอยเนี่ยจอยไม่ได้อยู่ในช่วงที่พักฟื้นจากอะไรนะคะไม่ได้พยายามทำให้ร่างกายฟื้นฟูมาจากโรคอะไรแปลว่าร่างกายตอนนี้ไม่ได้ติดลบ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะรับประทานวันละ1ซองได้ หรือบางทีรู้สึกอ่อนเพลียนะคะแบบนอนน้อยอาจจะรับประทานเป็นวันละ2หรือ3ซอง อันนี้แล้วแต่ก่อนอาหารหลังอาหารก็จะไม่ได้มีผลอะไรกับจอยเนาะเพราะว่า ไม่ได้เป็นคนที่ไวต่อพวกสมุนไพรหรืออะไรพวกนี้นะคะจริงๆข้อดีอย่างหนึ่งของการรับประทานผลิตภัณฑ์เฮโมฮิมนอกจากมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานระหว่างวันช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะอย่างหนึ่งที่สังเกตได้เลยคือโดยส่วนตัวจอยเนี่ยเป็นคนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของวัยทองเนาะประจำเดือนหมดก่อนวัยซึ่งเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดมาทางครอบครัวนะคะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้ก็เป็นช่วงของอายุที่ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วนะคะการรับประทานเฮโมฮิมเนี่ยจริงๆได้เปรียบนะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงเพราะว่าได้รับตัวของอาหารที่ช่วยเข้าไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องเลือดโดยตรงคือมีผลเกี่ยวกับเรื่องของถ้าใครที่เป็นทาลัสซีเมียนะคะคือเม็ดเลือดจางหรือเป็นลักษณะของติดขัดเกี่ยวกับประจำเดือนอะไรแบบนี้จะเห็นผลชัดฉะนั้นจอยขอยกว่าให้อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับยาอายุวัฒนะหรือว่าตัวที่ช่วยทำให้ เราดูอ่อนเยาว์ดูสาวดูสวยไปได้อีกนานๆเพราะว่าเลือดดีเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของผิวพรรณการหมุนเวียนอะไรต่างๆของระบบภายในร่างกายเลยนะคะคือ มากกว่า 70-80% ของร่างกายคือเลือดเป็นของเหลวที่อยู่ในร่างกายที่เยอะมากที่สุดการที่มีเลือดที่ดีก็ส่งผลทำให้ระบบอวัยวะอะไรต่างๆที่มันลอยอยู่ในเลือดเนี่ยได้รับผลดีไปด้วยนะคะอันนี้เนี่ยรู้สึกเลยว่าต้องรับประทานอ่ะเชียร์ให้รับประทานเลยแล้วก็ตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบพื้นฐานจอยพยายามที่จะแนะนำให้ครบเพราะว่าโดยส่วนตัวก็รับประทานอยู่ด้วยในทุกๆวันนะคะอย่างตัวของผลิตภัณฑ์โอเมก้า3จริงๆอันนี้แนะนำว่าให้รับประทานหลังอาหารเราต้องถือว่ากรดไขมันพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารในอาหารก็มีส่วนผสมที่เป็นพวกไขมันคาร์โบไฮเดรตซึ่งเวลาที่เรารับประทานอาหารน้ำย่อยในร่างกายเราก็จะผลิตออกมาอยู่แล้วนะคะฉะนั้นการรับประทานพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลังอาหารมันก็จะให้ข้อดีตรงที่ว่าเหมือนเป็นการรับประทานอาหารแหละแต่ว่ามีสารอาหารเนี่ยเพิ่มเข้าไปอยู่ในอาหารก็จะเกิดการย่อยเกิดการดูดซึมอะไรเพิ่มเติมเข้าไปกับมื้ออาหารของเราสำหรับตัวโอเมก้า3ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดันไขมันในเลือดเยอะเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะแต่ว่าถ้าคนที่มีปัญหาแบบที่เห็นชัดๆเลยแล้วการรับประทานโอเมก้า3ทำให้เห็นผลเลยก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวข้อเข่าเรื่องมีเสียงมีความอักเสบต่างๆในร่างกายซึ่งสำหรับโดยส่วนตัวจอยแล้วเนี่ยจอยไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวอะไรแบบขนาดนั้นนะคะแต่เราอะอยากจะรับประทานในส่วนของโอเมก้า3เพราะว่าถ้าหลอดเลือดของเรามีความยืดหยุ่นใสสะอาดเลือดมันสามารถ flow ไปได้ทั้งตัวแล้วก็อย่างสายที่เป็นเบเกอรี่กินของหวานของมันของทอดการอักเสบต่างๆในร่างกายเนี่ยมันทำให้เราดูแก่เร็วขึ้นแล้วก็เกิดความเจ็บป่วยสะสมในระยะยาวได้การรับประทานโอเมก้า3เป็นหนทางหนึ่งนะที่ช่วยซ่อมเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบต่างๆในร่างกายแล้วก็ทำให้ดีกับร่างกายนะคะฉะนั้นรู้สึกว่ามันต้องกินทุกวันสำหรับที่เกี่ยวกับเรื่องของการต้านการอักเสบเพิ่มเติมอยากจะให้รับประทานวิตามินซีนะคะจอยทานทุกวันแต่ว่าอันนี้คือต้องทานหลังอาหารเหมือนกันนอกจากผิวพรรณดีภูมิคุ้มกันดีก็ยังช่วยทำให้ลดการอักเสบในร่างกายซึ่งสำหรับโอเมก้า3นะในชื่อทางการค้าของเรานะคะก็คือตัว Alaska E Omega 3เนาะอันนี้ก็คือมันจะมีทั้งส่วนผสมที่เป็นวิตามิน E ด้วยนะคะมีโอเมก้า3ซึ่ง EPA DHA คือ2แคปซูลเนี่ยเท่ากับประมาณ700มิลลิกรัมซึ่งมันเพียงพอต่อการรับประทานต่อวันอันนี้นะคะเป็นวิตามินซีที่โดสต่ำฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเราสามารถรับประทานได้บ่อยนะในระหว่างวันยกตัวอย่างอย่างเช่นใครที่หวังผลเกี่ยวกับเรื่องของผิวสวยนะคะเชียร์ให้ทานวันละ2ซองเพราะว่าโดสต่ำฉะนั้นเนี่ยการดูดซึมมันเต็มประสิทธิภาพเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณเข้าไปคือเราทานได้มากกว่าวันละ2ซองเพราะว่าปริมาณของมิลลิกรัมมันไม่ได้สูงมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนเป็นรุ่น500มิลลิกรัมจริงๆอันนี้จอยคิดว่าทานแค่วันละซองเดียวพอ สำหรับใครที่แบบทานตัววิตามินซีของอะโทมี่อยู่นะคะรุ่นของประเทศไทยเนี่ยคือจอยลองกับตัวเองถ้าเราทานวันละ2ซองหรือ3ซองในช่วงที่ป่วยนะคะคือทุกมื้อหลังอาหารเราทานเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันฟื้นไข้อะไรอย่างเงี้ยได้เร็วมากนะคะอาการเจ็บป่วยฟื้นตัวได้เร็วมากแล้วก็ข้อดีที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาคือทำให้ผิวของเราดูสวยดูใสมันจะเป็นช่วงที่ผิวของเรามีความเปล่งปลั่งมากๆเลยนะเพราะการกินพวกอะไรพวกนี้มันคือก็บำรุงผิวด้วยเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ซึ่งการเป็นผงอย่างเงี้ยก็ทำให้รับประทานได้ง่ายนะคะแล้วก็พกพาไประหว่างวันได้อันนี้คือดีมากๆสำหรับอีกตัวนึงอันนี้ คืออยากจะแนะนำคือจริงๆแล้วมันจอยรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของอะโทมี่หลายตัวแต่มันอาจจะไม่ได้ว่าทุกตัวที่จอยทานต่อเนื่องตลอดอย่างถ้าแบบไม่เว้นเลยอันนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการดูแลสุขภาพของผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะชื่อผลิตภัณฑ์รูบับควีนอันนี้มันก็คือเหมือนเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวัยทองนะคะอย่างที่บอกว่าจอยอายุเลยเลข4ละฉะนั้นก็ต้องคอยดูเกี่ยวกับเรื่องของ อาการวัยทองอาการร้อนวูบวาบการนอนไม่หลับพอฮอร์โมนตกเนี่ยมันจะมีผลเลยนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของโรคความเสี่ยงกับกระดูกพรุนเกี่ยวกับเรื่องของการระบบการย่อยอาหารการเผาผลาญพลังงานในแต่ละวันการนอนไม่หลับมันอาจจะผิวพรรณดูแห้งประจำเดือนก็จะเริ่มคลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีหลายอย่างที่มันอาจจะเป็นผลกระทบที่ตามมาสำหรับสุขภาพของคุณผู้หญิงคนถามจอยเหมือนกันว่าการดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผู้หญิงเนี่ยควรจะเริ่มต้นรับประทานพวกอะไรพวกนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะจริงๆถ้าอายุสักประมาณ35เนี่ยจอยอยากให้เฝ้าระวังไว้เลยนะไม่ใช่หมายความว่าพอเราเป็นวัยทองแล้วเราถึงจะมาเริ่มกินมันถึงจะดีนะคะเราอะกินไว้ก่อนเลยเหมือนกับเวลาทำพวกประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรเงี้ยคือพอเราเป็นแล้วอะน้อยมากนะที่บริษัทประกันชีวิตประกันสุขภาพเขาจะรับทำประกันให้กับเราอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะคะคือไม่ใช่ว่าผิวแห้งอะไรแห้งๆไปหมดแล้วอะเราเพิ่งมากินมันก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเยอะมากขึ้นแล้วอีกอย่างบางอย่างมันก็คือเหมือนซ่อมไม่ได้แล้วแต่ว่าถ้าเราอะพยายามที่จะชะลอไว้ตั้งแต่ต้นทำให้เรามีต้นทุนที่ดีตั้งแต่แรกมันก็จะลดโอกาสของการตกวูบหรือผลกระทบที่ดิ่งแบบ deep down อย่างเงี้ยไปได้ในระดับหนึ่งอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทานเลยอันนี้แค่วันละ1เม็ดนะคะมันกินง่ายเป็นแคปซูลแบบลื่นนะคะแล้วก็เม็ดอะไรต่างๆของอะโทมี่อ่ะจริงๆแล้วอะไรที่ต้องกลืนเข้าไปอ่ะเม็ดมันไม่ได้ใหญ่มากถ้าอย่างตัวของโอเมก้า3นะคะสังเกตดูในท้องตลาดเนี่ยบางทีเราจะเห็นว่าเป็นเม็ดแคปซูลอันใหญ่ๆยาวๆหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งกลืนยากแต่ของอะโทมี่อ่ะสังเกตดูเลยอะไรต่างๆที่เป็นเม็ดๆอ่ะจะแบบง่ายเล็กไปหมด compact ทุกอย่างอันนี้ดีมากสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องการกลืนนะคะแล้วก็แคลเซียมนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์อันนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนชื่อมันยังไม่ได้ชัดขนาดนี้นะแต่ว่ามีหลายคนที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของแมกนีเซียมนะคะแมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นตัวที่กินแล้วดีนะช่วยกับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อระบบประสาทอะไรนั่นนู่นนี่ซึ่งตอนนี้อยู่ดีๆก็กลับมาฮิตอยู่ในท้องตลาดนะคะแล้วคนถามมาเยอะมากว่าแบรนด์อะโทมี่มีแมกนีเซียมขายหรือเปล่าจริงๆแมกนีเซียมอ่ะเรามีใน2ผลิตภัณฑ์เลยนะก็คือ อันนี้เดี๋ยวพูด เมื่อก่อนนี้ไตรแอคทีฟแคลเซียมอย่างเดียวนะตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นไตรแอคทีฟแคลแมกดีนะคะชื่อมันก็เลยเหมือนกับพอเราอ่านเนี่ยน่าจะเดาออกได้เลยว่ามีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมนะคะมีตัวของวิตามินดีจริงก็มีวิตามินเคอะไรด้วยที่แบบว่าเป็นตัวที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมนะคะแคลเซียมเนี่ยเรารู้ดีอยู่แล้วว่าไปส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกซึ่งจอยที่จอยพูดมาที่จอยกินในแต่ละวันเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการดูแลแต่ละระบบที่ต่างกันออกไปเลยนะฉะนั้นเนี่ยจะถามว่ามันกินซ้ำซ้อนอะไรกันไม่ซ้ำซ้อนเลยนะคะสักอย่างเราสามารถที่จะรับประทานไปด้วยกันทั้งหมดเลยได้ตัวแคลเซียมเนี่ยเป็นตัวที่รับประทานอ่ะวันละ3เม็ดนะคะก็คือหลังอาหารอ่ะ3ครั้งเลยเป็นการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะคะจอยยังไม่เคยมีลูกนะแต่ว่าถ้าสำหรับท่านไหนนะคะที่เป็นคุณแม่เนี่ยแน่นอนว่าตอนช่วงที่เราตั้งครรภ์ใช้ทรัพยากรของร่างกายของคุณแม่เนี่ยไปเยอะเพราะว่าเขาก็จะดึงส่วนต่างๆของคุณแม่ออกไปรวมทั้งแคลเซียมที่อยู่ในร่างกายเนี่ยออกไปด้วย คนที่เป็นคุณแม่แล้วนะคะมีลูกเนี่ยหรือมากกว่า1คนเนี่ยมีความเสี่ยงเกี่ยวเรื่องกระดูกพรุนมากแล้วก็ผู้หญิงมีความเสี่ยงเกี่ยวเรื่องกระดูกพรุนมากกว่าผู้ชายฉะนั้นเนี่ยจอยก็คืออยากจะเชียร์ให้รับประทานด้วยเหมือนกันโดยส่วนตัวจอยเนี่ยก็จอยพยายามดูแลนะเกี่ยวกับเรื่องกระดูกเพราะเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องกระดูกเปราะกระดูกบางหักง่ายลักษณะแบบนี้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแบบแรงๆแบบกระทงกระแทกโอกาสที่จะเกิดกระดูกหักอยู่ข้างในหรือกระดูกทิ่มออกมาเคยเห็นในหลายกรณีใช่ไหมคะซึ่งอันนี้เนี่ยแบบเราก็กลัวไงเราก็ไม่อยากให้มันเกิดลักษณะแบบนั้นก็รับประทานกันได้นะคะ สำหรับถัดไปคนที่ใช้จอนานๆซึ่งอันนี้แน่นอนจอยคิดว่าในปัจจุบันนี้นะคะเกือบทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นการมอนิเตอร์งานการดูเพื่อความบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ลูทีนชื่อบอกอยู่แล้วนะคะว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสายตานอกจากจะทำให้เรามีน้ำหล่อเลี้ยงในตาที่มันดีแล้วเนี่ยยังป้องกันเกี่ยวกับเรื่องการจอประสาทตาเสื่อมเวลาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวเรื่องของการมองเห็นละสายตาเราเนี่ยพออายุมากขึ้นมันก็อาจจะมีความสั้นความยาวความอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยเราอาจจะเลี่ยงได้ยากแต่สิ่งหนึ่งเลยคือถ้าเรายังอยากที่จะพอมองเห็นให้ชัดเจนนะคะป้องกันการเสื่อมของจุดโฟกัสของสายตาหรือว่าเวลาที่เรามองเห็นในที่มืดแสงสลัวแบบนี้แล้วเราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุไปชนขอบโต๊ะขอบอะไรที่เรามองแทบไม่เห็นเลยเวลาอยู่ในที่มืดอันนี้มันก็จะลดความเสี่ยงในส่วนนั้นโดยส่วนตัวจอยเองเนี่ยจอยใช้มือถือใช้คอมพิวเตอร์อยู่ตลอดนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งแหละที่ เราก็ต้องพยายามการออกแดดแสงจ้านะคะในระหว่างวันเราอาจจะใช้แว่นกันแดดได้การที่แบบใช้จอคอมพิวเตอร์เราอาจจะมีตัวกรองพวกรังสี UV แต่ถ้าเรารับประทานลูทีนเข้าไปด้วยเนี่ยจะช่วย อีกชั้นหนึ่งนะคะทำให้ตาเราอะชะลอการเสื่อมพวกนี้ไปได้นั่นเองทีนี้มาดูตัวที่แบบอาจจะไม่ได้ทานตลอดนะคะก็มีทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างตัวผลิตภัณฑ์ 100% Pure Spirulina อันนี้ไม่ได้อยู่บนโต๊ะนะคะก็ไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูเนาะแต่ว่าเป็นตัวที่บางครั้งจอยก็รับประทานนะคะก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องผมผิวกระดูกเล็บข้อดีของสไปรูลิน่านะจริงๆแล้วมันคือตัวที่มีโปรตีนเข้มข้นนะคะสูงมากใครที่ไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์อยากให้รับประทานเป็นผลิตภัณฑ์หลักเลยเพราะว่ามันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสร้างพวกโปรตีนนะคะผมผิวเล็บกระดูกอะไรพวกนี้อันนี้ดีมากชะลอเกี่ยวเรื่องการงอกของ ผมแล้วก็ทดแทนโปรตีนใช่ไหมคะดูเกี่ยวกับเรื่องของการภูมิแพ้เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันการทำงานระบบต่างๆของร่างกายเสริมกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆแล้วก็ช่วยในการดีท็อกพวกสารพิษอะไรต่างๆในร่างกายด้วยซึ่งอันนี้มันก็ดีนะแต่ว่าจอยอาจจะไม่ได้ทานตลอดหรือทานทุกวันนะคะ ก็อาจจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปกับอาหารเสริมตัวอื่นบ้างซึ่งสำหรับตัวของผลิตภัณฑ์สไปรูลิน่าจริงๆแคปซูลเขาแกะออกได้บางทีจอยจะไปผสมกับอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นไปผสมกับโยเกิร์ตปั่นกับน้ำอะไรแบบนี้แต่ไม่เอาไปทำกับอาหารร้อนนะคะคือใช้กับอาหารที่เป็นเย็นๆหรืออุณหภูมิแบบปกติ อันนี้ก็ทานเป็นบางครั้งนะคะแล้วก็สำหรับอันนี้ก็ไม่ได้ทานทุกวันด้วยเหมือนกันจริงๆแล้วมันจำเป็นนะคือเป็นวิตามินแร่ธาตุรวมที่อยู่ในรูปแบบของเครื่องดื่มถ้าใครที่ไม่รับประทานกาแฟนะคะก็อยากจะแนะนำผลทำให้รู้สึกตื่นตัวเหมือนกินกาแฟคล้ายๆกับเป็นคาเฟอีนธรรมชาติอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้วิตามินเกลือแร่แบบครบถ้วนที่ร่างกายต้องการนะคะรสมันก็จะน้ำส้มแบบที่มีความซ่าๆนิดหนึ่งดีทั้งในเรื่องของการทำให้ร่างกายสดชื่นการเสริมพวกสารอาหารต่างๆที่จำเป็นกับร่างกายแบบได้ครบๆก็เป็นซองๆแบบนี้กล่องใหญ่ของมันนะ30ซองนะคะก็เอามาโชว์บ้าง ซึ่งอันนี้ไม่ได้ทานทุกวันวันไหนที่รู้สึกอ่อนเพลีย เพลียแรงนะคะก็มีนิดหนึ่งทีนี้มาดูตัวที่แบบทานระหว่างวันแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกวันนะคะที่จอยทานก็คือชาผูเอ๋อทีนะคะเป็นชาผูเอ๋อสำเร็จรูปแบบพร้อมชงเลยจอยเคยเห็นชาที่ใหญ่ๆแล้วก็ต้องบีบทีละนิดแล้วก็เอามาชงอะไรแบบนี้นะมันก็ให้ texture หรือว่าความแบบพิถีพิถันอะเวลาที่เราทำอะไรแบบนั้นเรารู้สึกได้ถึงคุณค่าของเขาเนาะแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่มันเร่งรีบอะไรระหว่างวันอย่างเงี้ยไม่ได้อยากจะแบบมาทำพิธีรีตองอะไรแบบนั้นนะคะการทานแบบนี้อันนี้คือดีรู้สึกประทับใจมากๆจริงๆโดยส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่ชอบทานชาแต่เราผสมน้ำเข้าไปกับขวด 1.5 ลิตรแล้วก็จิบระหว่างวันนะคะทำให้ตื่นตัวระหว่างวันด้วยนะแล้วก็เผาผลาญพลังงานคือมันจะรู้สึกเหมือนมีการเบิร์นอยู่ข้างในไม่ได้บอกว่ากินแล้วจะผอมหรืออะไรแบบนี้นะนอกจากว่าคนที่รับประทานอย่างน้อยวันละ2ซองควบคู่กับวิธีอื่นด้วยนะคะคือตื่นเช้ามาอาจจะแบบทานแทนกาแฟเลยนะเป็นแก้วช็อตแบบนี้กับน้ำร้อนน้ำร้อนทานกับชาคือจะให้ประสิทธิภาพในการพวก burn energy แบบเผาผลาญพลังงานดีมากเลยนะคะ ชงกับน้ำร้อนแบบนั้นแหละ1แก้วก่อนระหว่างวันก็อีกซองหนึ่งในการที่จะผสมน้ำ 1.5 ลิตรแล้วก็จิบระหว่างวันช่วยทำให้ไปเร่งกระบวนการเผาผลาญไม่รู้สึกอยากกินของจุบจิบอะไรระหว่างวันเลยกินอาหารเป็นมื้อๆเสร็จแล้วก็จบเลยไม่อยากทานอาหารว่าอาหารอะไรที่มันแทรกระหว่างมื้อเล็กๆแล้วนะคะอันนี้มันคือเป็นข้อดีมากๆแล้วก็จะทำให้หลอดเลือดสะอาดด้วยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีแบบเลือดเราอะสะอาดแล้วก็รู้สึกสดชื่นถ้าวันไหนอยู่บ้านนะคะก็จะมีการแบบผสมน้ำ 1.5 ลิตรแล้วก็จิบตลอดระหว่างวันซึ่งมันก็ดีกับร่างกายต้านอนุมูลอิสระเป็นตัวที่ทำให้เด็กลงโอ้อันนี้ต้องรีบกินเลยนะคะทีนี้มาดูคือจริงๆมีตัวที่ไม่ได้วางบนโต๊ะ มีอีกตัวหนึ่งอ่ะคือจริงๆแล้วอันนี้จอยก็ไม่ได้ทานตลอดเวลาทุกวัน แต่จะเลือกทานเฉพาะวันที่ทานมื้อที่มันหนักๆจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหาร สำหรับมื้อไหนที่กินบุฟเฟ่กินอาหารที่เป็นพวกทอดพวกแป้งเยอะๆเนื้อสัตว์แบบหนักๆเลยอย่างเงี้ยจอยก็แนะนำให้รับประทานผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือไฟไซม์นะคะซองแบบสีเหลืองๆคล้ายๆอย่างเงี้ยซึ่งบางคนก็จะสับสนว่ามันเหมือนคล้ายๆวิตามินซีแต่ว่าผงอันนั้นจะรสชาติเหมือนคล้ายๆเป็นสับปะรดนะช่วยในการย่อยอาหารคนที่มีอาการบอกท้องอืดเป็นกรดไหลย้อน หรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการย่อยอาหาร พอเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยประสิทธิภาพในการย่อยก็จะน้อยลงนะคะแต่ว่าถ้าเราทานพวกเอนไซม์เข้าไปแทนนะมันก็จะเป็นเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยแป้งย่อยน้ำตาลย่อยไขมันย่อยเนื้อสัตว์กลุ่มโปรตีนคือมีครบทุกด้าน รวมไปถึงน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมวัวด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถ้าใครที่แพ้นมวัวนะอันนี้จอยก็อยากจะแนะนำให้รับประทานช่วยในการย่อยแล้วก็ปรับสมดุลเกี่ยวกับเรื่องของการย่อยอาหารอะไรได้ดีมากๆยิ่งเรามีอายุที่มากขึ้นก็อยากเชียร์ให้รับประทานพกติดตัวเอาไว้บ้างนะคะวันไหนเพื่อนชวนไปทานพิซซ่าไปกินเลี้ยงรุ่นกินหลังอาหารเลยดีมากๆเลยทีเดียวนะคะทีนี้มาดูตัวที่อันนี้สายผิวสวยน่าจะต้องชอบนะคะอันนี้จอยก็ไม่ได้ทานทุกวันนะการแบบทานตามโดสที่เขาแนะนำนะทานวันละ2ซองคือ2ครั้งข้างในมันจะเป็นเจลลี่นะคะเอาไปแช่เย็นหนึบๆอร่อยมากจะเป็นน้ำเหลวๆที่มีอยู่ข้างในแบบหล่อเลี้ยงตัวเจลลี่ด้วยนะคะฉะนั้นมันก็จะให้ความรู้สึกแบบชุ่มฉ่ำมากๆเลยเวลาที่เรากินเข้าไปเปรี้ยวๆหวานๆเป็นทับทิมสกัดแบบเข้มข้นนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Pomegranate Make Fruit Jelly มันก็เป็นส่วนที่ช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงอยู่แล้วนะคะบางส่วนแต่ด้วยความที่จอยกินอันนี้ทุกวันอยู่อันนี้จะกินเป็นบางครั้งนะมันไม่ได้ให้ผลเทียบเท่ากับอันนี้ฉะนั้นเนี่ยเรายังต้องกินอันนี้เป็นหลักสำหรับใครที่อยากจะปรับสุขภาพผู้หญิงอันนี้มันเป็นตัวเหมือนเอ็กซ์ต้าขึ้นมานะคะลื่นทุกตรงคือกินแล้วผิวลื่นผิวใสนุ่มนวลด้วยนะคะให้ผลเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเยอะมากเวลาใครที่ไปโดนแดดผิวเกรียมๆนะผิวจะมีความสากใช่ไหมคะแล้วก็มีความดำอันนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเร่งให้ผิวกลับมาขาวได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นตัวทำให้ผิวลื่นจริงแล้วก็ดีมากๆแต่คือถ้าถามนะอันนี้มันไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อยู่ในขั้นแบบพื้นฐาน ก็อาจจะเป็นทางเลือกนะคะที่ทานบ้างเป็นบางครั้งคือผู้ชายก็ทานได้นะคะอันนี้ทานได้เนาะสำหรับอันนี้ไม่ได้ทานทุกวันเหมือนกันคือตัว Good Sleep Lactium ตัวนี้มีแมกนีเซียมอยู่ข้างในด้วยแลคเทียมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนที่แบบพอย่อยมาจนสุดของโปรตีนในนมแล้วอะมันจะได้แลคเทียมนะคะถ้าพูดง่ายๆเนาะให้เห็นภาพมันก็คือแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยแลคเทียมเนี่ยจริงๆโดยตัวของเขาเองช่วยทำให้หลับง่ายแต่ไม่ใช่ยานอนหลับฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าพอทานเข้าไปปุ๊บแล้วจะรู้สึกง่วงแล้วหลับเลยเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วยิ่งเราใส่กับแมกนีเซียมด้วยทำให้เกิดอาการผ่อนคลายกล้ามเนื้อคลายความเหนื่อยล้าเคร่งเครียดของร่างกายเตรียมตัวสภาพให้ร่างกายแบบพร้อมที่จะนอนอาจจะทาน1หรือ2เม็ดในมื้อเย็นนะคะหลังอาหารทำให้หลับลึกหลับสนิทหลับสบาย ไม่ตื่นกลางดึกไม่ลุกขึ้นมาละเมออะไรแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกจะทำให้ช่วงของการหลับตื้นหลับลึกครบวงจรทำให้ช่วงระยะเวลาในการนอนนานมากยิ่งขึ้นเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นไม่อ่อนเพลียมันตื่นแล้วคือตื่นเลยอะไรแบบนี้นะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการหลับยากอันนี้ก็อยากจะเชียร์ให้รับประทานสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการนอนหลับนะคะก็อาจจะรับประทานเป็นบางครั้งนะคะจริงๆแล้วจอยทานหลายอย่างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่าให้ฟังหมดทั้งหมดทุกตัวยกตัวอย่างเช่น Rhodiola Milk Thistle นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงตับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้กินตลอดนะก็เป็นบางครั้งนะคะหรือผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นปาก Propolis Spray จริงๆแล้วอยู่ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะเพราะมันเป็นตัวที่ต้องพ่นเข้าไปในปากใช่ไหมคะตัวที่แบบช่วยเหมือนยับยั้งพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสอะไรอย่างนี้ที่มันเกิดตอนที่โควิดอ่ะคนถามหาเยอะมากเลยสเปรย์ Propolis แบบ Propolis แบบเกรดแบบพรีเมียมเลยเอามาขายอ่ะแข่งกับแบรนด์ที่เป็นของออสเตรเลียน่ะจอยว่าแข่งได้เลยเพราะว่าปริมาณของเราอะต่อหลอดเนี่ยแบบมันใหญ่มากก็ใช้ได้นานมากจริงดีมากๆในการพกพานะคะสำหรับใครที่เป็นปัญหาการติดเชื้ออักเสบในช่องปากในช่วงป้องกันโควิดการติดเชื้ออะไรต่างๆในช่องปากเนี้ยอันนี้ดีมากซึ่งอันนี้ก็แบบอาจจะไม่ได้ใช้ตลอดไม่ได้ใช้ทุกวันมีตัวน่าสนใจหลายๆตัวนะคะของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะโทมี่ซึ่งวันนี้เนี่ยจอยก็เอามาเล่าให้ทุกคนเนี่ยฟังเป็นบางส่วนนะคะว่าในชีวิตประจำวันของจอยเนี่ยทานอะไรไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการการดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานอาหารที่ดีมีสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะแล้วก็สำหรับการรับประทานโปรตีนอันนี้จอยยังเน้นว่าสำคัญคือโปรตีนอาหารเสริมของอะโทมี่ยังไม่เข้าประเทศไทยนะการเอามาเนี่ยมันก็แบบยากเนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นลักษณะของกล่องที่ใหญ่ด้วยน้ำหนักเยอะนะคะก็จอยอาจจะไม่ได้แบบทานตลอดอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าวิธีที่แบบง่ายที่สุดนะในการที่จะทานโปรตีนให้ได้ครบๆถ้าอย่างสมมติอย่างจอยอย่างเงี้ยน้ำหนักประมาณ48นะคะแปลว่าวันหนึ่งอ่ะจอยควรจะทานโปรตีนให้ได้ถึง48กรัมนะถ้าพูดตามจริงแล้วมันค่อนข้างยากเพราะจอยเองก็ไม่ได้ทานพวก ไก่หมูปลาอะไรอย่างเงี้ยแบบเต้าหู้ถั่วแบบอะไรเยอะขนาดนั้นต่อวันนะคะ การรับประทานพวกนมที่เป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนสูงอันนี้ก็ช่วยได้ก็ลองไปศึกษาดูนะคะเราจะไม่โฆษณายี่ห้อไหนนะในคลิปนี้นะคะสุดท้ายแล้วถ้าท่านไหนที่อยากจะได้ข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ในหน้าเพจ Facebook Atomy วัฒนาเจโทได้หรือว่าอย่าลืมนะคะกดติดตามช่อง YouTube ของจอยไว้นะ Joy to the World สนุกคิดชีวิตมีมุมมองเพื่อที่จะไม่พลาดในทุกคลิปที่มีการอัปเดตอัปโหลดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสินค้าแล้วก็ข้อมูลทางธุรกิจ Atomy ในครั้งต่อๆไปให้เราติดตามกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ